เปิดราคางัวชาโลเล่สาวสวยครับผม ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ตัวหนาพี่น้องนี่เป็นชาโลเล่สาวสวยเลยครับ อายุ สิบสาม เดือนครับผม เป็นลูกสาวของโจโฉครับ ลูกสาวของพ่อพันธุ์โจโฉครับ สิบสาม เดือนครับ ท้ายสูง หนึ่งร้อยสามสิบ บวกลบครับ วัดเรียบร้อยครับผม เล่สาวโครงสร้างดีครับ ถ่ายในนั้นหนาๆเลยครับผม เปิดราคาไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ ส่งฟรีให้ร้อยกิโลคือเก่าครับผม พิกัดกัตการพืชผลบ้านดอนงัวครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า สาม สอง เก้า ครับ มักถึกใจโทรมาพูดมาคุยกันได้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ ส่งฟรีให้ร้อยกิโลครับ เลือดดีครับตัวนี้ครับ เป็นลูกของโจโฉครับผม ว่าดีบ่มีตำหนิหยังครับ ประกันตำหนิครับ ถ่ายดีถ่ายงามเลยครับตัวนี้ครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ครับ เล่ไหมครับสีนี่ครับสีใหม่เด็ดๆเลยครับนี่ครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับส่งฟรีให้ร้อยกิโลครับ โครงสร้างเนื้อหนังดีครับ ถ่ายงามแห้งครับผม นะฮะมาถึงใจโทรมาครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า สาม สอง เก้า ครับ ไก่ไก่ส่งให้ได้ส่งให้ครับผม เดสาวเลือดดีอีกตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ